สวัสดีครับผมลูกหนี้กยศทุกท่าน วิธีตรวจสอบเช็คหนี้กยศอัปเดตล่าสุด แค่กรอกก็รู้แล้วว่ายอดหนี้เรานั้นเท่าไหร่ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับกยศนะครับเปิดวิธีการตรวจสอบเช็คหนี้กยศ หรือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สามารถทำได้ทั้งเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันครับ หากใครที่เป็นผู้กู้ยืมค้ำประกันหนี้กองทุนของเงินกยศ ต้องการตรวจสอบหรือเช็คยอดหนี้กยศ นั้นสามารถเข้าไปเช็คได้ตามเว็บไซต์และแอปพลิเคชันดังต่อไปนี้ครับสำหรับวิธีการเช็คมี 3 ทางเลือกครับ วิธีที่ 1 ก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ของ Student Loan ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ 2 แอปพลิเคชันของกยศ Connect ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android 3 แอปพลิเคชันของกระเป๋าตังครับสำหรับท่านที่จะเข้าใช้งานตรวจสอบเช็คหนี้บนเว็บไซต์ต้องเป็นผู้ที่มีภาระหนี้กับกยศ ผู้กู้ยืมที่ทำสัญญากับธนาคาร และผู้ค้ำประกันเท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการเช็คหนี้กยศผ่านเว็บไซต์มีดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่เว็บไซต์ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ 2. กดลงทะเบียนขอสิทธิ์เข้าใช้งาน 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวตามบัตรประชาชนอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ 4. หลังสมัครสมาชิกเสร็จ สามารถดูยอดเงินกู้ยอดที่ชำระและรายบัญชีได้ครับ และสำหรับทางเลือกที่ 2 วิธีการตรวจเช็คหนี้กยศ ผ่านแอปพลิเคชันของกยศ Connect ครับ 1. ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันของกยศ Connect 2. ลงทะเบียนขอสิทธิ์เข้าใช้งานด้วยบัตรประชาชนหรือว่าแอปเป๋าตัง 3. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนในช่องที่ระบุและเลือกกดถัดไป จากนั้นกรอกรหัส OTP ยืนยันการลงทะเบียน และขั้นตอนที่ 4 ตั้งรหัสและยืนยันรหัสผ่าน ระบบจะแสดงผลการลงทะเบียนสำเร็จ สามารถเริ่มใช้งานได้ 5. เข้าใช้งานด้วยบัตรประชาชนและรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ 6. ระบบจะส่ง OTP อีกครั้ง และตั้ง PIN เป็นรหัสเข้าใช้งานแอป จากนั้นสามารถตรวจสอบหนี้กยศด้วยบัตรประชาชนของเราได้ครับ ในกรณีที่ผู้กู้ยืมเงินชำระผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่ปรับปรุงในระบบแล้ว ภายใน 1 วันทำการถัดไป หากผู้กู้ยืมกยศ ชำระเงินผ่านช่องทางอื่นๆ สามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่ปรับปรุงในระบบภายใน 2 วันทำการถัดไปครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับกยศนะครับ